เฮ้เฮ้ pool day วันนี้พาสองออกไปสระว่ายน้ำแต่ให้ทุกคนดูก่อน เด็กๆอนุบาลน่ารักตะมุตะมิ พากันจับรถเข็นไปกับคุณครู โอ้ยน่ารัก จะบอกว่าวันนี้คืออากาศดีงามมาก ให้คำเดียวเลยว่า ดี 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 แล้วก็ดี แม่ลูกสองที่สวยถึกและบึกบึนอย่างเรา จะให้นั่งบัสไปมันก็กระไร เดินไปถือเป็นการออกกำลังกายแถมอากาศบรรยากาศก็ดีวิวก็สวย อุ้ยมันเป็นอะไรที่ perfect สิ่งที่ perfect ไปกว่าอากาศนั่นก็คือลูกร่าเริงแจ่มใส โอ้โห อารมณ์ดีมาก บอกมาม่าวันนี้เราไปสระว่ายน้ำกันใช่ไหม เตรียมตัวตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ บอกป๊าป๊าและบอกอีกบอกอีกบอกแล้ว พรุ่งนี้อเล็กซ์จะไปสระว่ายน้ำพรุ่งนี้ออดี้จะไปสระว่ายน้ำมาม่าห้ามลืมนะมาม่าห้ามลืมเตรียมชุดนู่นนี่นั่น โอ้โห ลูกดิฉัน ยิ่งกว่าอะไรค่ะ ความจำดีมาก แค่บอกทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าอากาศมันดีแล้วก็บรรยากาศมันสวยแค่ไหนอะถ้างั้นดูค่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่ฟินมากๆ แต่ถามว่าหนาวไหม หนาวค่ะ ต่อให้อากาศจะหนาวเหน็บแค่ไหน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การมาหาเพื่อนนั่นเอง เป็ดน้อย น่ารักตะมุตะมิ โอ้โห คุยกันเป็นวรรคเป็นเวรเหมือนรู้จักกันมา10ชาติ ถามว่าจะถึงสระว่ายน้ำไหม ถึงไหมวันนี้จะถึงไหม ใกล้ถึงและใกล้ถึง ใกล้ถึงที่จอดจักรยาน แต่ยังไม่ถึงสระว่ายน้ำเดินต่อไป อ่ะ ทักทายที่จอดจักรยานซะหน่อย เป็นยังไง ว่างเหลือเกิน เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงสักที มาม่าขออนุญาตไปจ่ายเงินแล้วก็พาเด็กๆไปเปลี่ยนชุดกัน ไป
ต่อจากนี้เราจะให้เหตุการณ์บรรยายนะคะว่าภายในเป็นอย่างไรบ้าง
go อ๋อ ไป let's go
Let's go
Så här vill du ha.
และในขณะที่สองอเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานประมาณ 30-40 นาทีก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่า ให้ทุกคนขึ้นจากสระน้ำเดี๋ยวนี้ใจเราก็แบบฮะเกิดอะไรขึ้นก็เลยถามพนักงานว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าอ๋อมันมีสิ่งแปลกปลอมในสระเราก็เลยต้องทำความสะอาดณตอนนี้เลย และความอยากรู้มันก็ไม่จบไงทุกคนก็ถามเขาต่อไปว่าอะไรคือสิ่งแปลกปลอมมันคืออะไรหรอเขาก็บอกว่า det är skit แล้วก็ได้คำตอบมาว่ามันคือเครโอ้ยตายแล้วทุกคน ใคร ลูกใคร ลูกใครไม่ใส่แพมเพิร์สมาอึเรี่ยราดเนี่ยฮะ หลังจากที่เขาเปลี่ยนน้ำเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม โอ้โห1 ชั่วโมงที่รอไปเหมือนเก็บกด ลูกดิฉันเล่นน้ำเหมือนชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ได้มาเล่นอีกแล้ว ว่าอ1นี่สนุกมากแล้วมาดูอ2โอ้โห อู้ว้าว อู้ว้าวเป็นล้านรอบสองอเล่นน้ำแบบคุ้มค่ามากๆ ค่าเข้า70 โครนแต่เหมือนเล่นไป7 ล้าน คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ อุ๊ย มาม่าโอ๊ย รีบไป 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 เขิน หลายคนเคยบอก อุ้ยทำไมสองอเลี้ยงง่ายจังเลย ไม่มีงอแง ไม่มีร้องไห้ ยังค่ะทุกคน รอก่อน เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น dark side ของสองอ อหนึ่งไม่อยากกลับบ้าน อยากเล่นต่อ ส่วนอสองก็คือง่วงแบบขั้นสุดไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องใช้วิธีการจัดการแบบขั้นสุดก็คือ ไม่กลับบ้านก็ไม่ต้องมาเล่นอีก โอ้โห รีบกลับบ้านอย่างไวเลย กลัวกลัวไม่ได้เข้ามาอีก โอ้เดินกลับบ้านแบบทุกข์ใจ เมื่อไหร่จะได้มาอีกเนาะถามแล้วถามอีก ยังเดินไม่พ้นสระว่ายน้ำเลยลูก ขากลับดูเหมือนจะไม่ไหว ไม่ใช่ใครนะมาม่าเองแหละ ก็เลยบอกเออนั่งบัสกลับบ้านเถอะลูกมาม่าเดินไม่ไหว ขึ้นบัสยังไม่ทันได้ขับออกเลยค่ะ หลับแล้วค่ะ เหนื่อยขั้นสุด วันนี้เหนื่อยไม่ไหวทริปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย